โอ้ยมัวแต่ตื่น
ทำไงอะแม่
มัวแต่ตื่นไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
มันต้องปิดไอ้นั่นใช่ไหมแม่ใช่ไหม มันต้องปิดนี้ใช่ไหมแม่
ต้องปิด
เพราะมันย้อนแสงเนาะ
ต้องปิดแสงต้องปิดแสงปิดไฟแล้วก็เปิดไฟเออใช่พ่อนี่ไงเห็นหน้าแม่ละ เออทำไมสามีฉลาดจังเลย
ทำไมทางเรามืดวะ
นะ
ดำปีเลยทางเงียขาวผ่องเลย
เอ้ ย ไม่ใช่หรอกหน้าดำพ่อหน้าดำมันก็เลยดำ
จราจรก็ไม่ได้เป็นอย่างไม่ได้ไป
อืม หนวดก็ยาวก็ไม่ได้ตัด
อืม อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีเอ็มซีครับ
ไม่ให้พรเหรอคะวันนี้
กินมาม่าครับผม
กินมาม่าอีกแล้ววันนี้อยากกินผัดมาม่า ก็เลย
ตั้งแต่โควิดมานะครับ กินมาม่าอย่างเดียวเลย
เออพูดถึงเรื่องโควิดนะพ่อ ไอ้ บ้านบ้านตำบลหานแก้วอ่ะมัน
อืม
อยู่ไกลเรามากไหม
ประมาณ
กี่กิโลจากบ้านเราไปเลยหานแก้ว
น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่ห้าโลอ่ะ
ประมาณห้าโลเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้ได้ข่าวว่า มีหนังสือออกจากทางทางอะไรนะพ่อ
ทาง อำเภอเหรอครับหรือว่าสาธารณสุข
สาธารณสุขหรือจังหวัดเนาะ
อืม
จากทางอำเภอจังหวัดเนาะจากจังหวัดนะคะมีหนังสือแจ้งมาบอกว่า
ครับ
อ่าตำบล
หางแก้ว
หานแก้วทั้งหมดมีอยู่ประมาณหกหมู่ ตอนนี้ณเวลานี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ ห้ามประชาชน ออกจากเคหสถาน
อืม
เนาะออกจากบ้านนะคะ
อืม
ห้ามออกจากบ้านและคนที่อยู่ข้างนอกก็ห้ามเข้าไปเหมือนกัน
อืม
เว้นแต่ว่า มีความจำเป็นจริงๆที่ต้องออกมาซื้ออาหารออกมาซื้อยาออกมาซื้อเวชภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยแต่ให้ออกได้ บ้านละหนึ่งคนเท่านั้น
อืม
พี่ดูในใน ในประกาศนะพ่อนะ
ครับ
แต่เมื่อเช้าเราไปตลาดอยู่นะพ่อเป็นไรไป เราจะรู้ได้ไง
ก็มีอยู่บางคน คนขายเนี่ยถอดแมสถือแต่ผมว่าเป็นคนแก่
แม่ว่านะต้องมีคนจากตำบลหานแก้วนี่ออกมาขายของที่ตลาด
อืม
หางดงแน่ๆ
เขา อืมเขา
แล้วก็บางคนก็ไม่ใส่แมสด้วยใช่ป่ะ
อืม
แต่เมื่อเช้าแม่ใส่ตั้งสามอันเลยนะเมื่อเช้าเนี้ย
อืมดูแล้ว
กลัวนะพ่อเนาะ ถ้าสมมติว่าแม่เป็นพ่อจะทำไงอ่ะ
ต้องรีบเอาแม่ไปรักษาครับ
ไม่ใช่รีบเอาแม่ไปเผาเหรอ
อืม
นึกว่าเป็นแล้วรีบเอาเมียไปเผาเลยอะไรเงี้ย
พอใจไม่ดี ไม่อยากพูดเลย เป็นอย่างก็ ทุกคนต้องมีแอลกอฮอล์ล้างมั่งรู้ว่ามันล่อแหลม มันเสี่ยง ไม่ต้องพูดถึงเลยแมสน่ะต้องปิดอยู่แล้วแหละ สองอันก็พอสมควร แต่ถ้าใครไม่ใส่ผ้าปิดปากอย่าเข้าใกล้เลยครับ อย่าไปเข้าใกล้เขา เราหลีกเลี่ยงเลย
ก็เมื่อเช้าคุณอ่าคุณจันแรมมาเอาข้าวมันไก่อ่ะ
อืม
แม่ไม่ได้ปิดปากแม่ก็เลยบอกแกว่าคุณจะคุณจันแรมไม่ต้องเข้ามาเพราะว่าหน่อยไม่ได้ปิดปาก
อืม
ก็เลยให้แกยืนอยู่ตรงนั้น
ถูกต้องแล้ว
กลัวเนาะไม่ใช่ว่ากลัวติดจากแกนะแต่ถ้าเกิดเราเป็นเนี่ย
อืม ใช่
แกก็อาจจะติดจากเราด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ก็เลยตอนนี้ทุกคนก็ต้องมองว่าทุกคนเป็นโควิดกันก่อนไว้ก่อน
ทีนี้มือ ก็ต้องมีเจลมีแอลกอฮอล์ล้าง จะเข้าบ้าน จะออกจากบ้าน มั่นใจตัวเองว่าดูแลได้ระดับหนึ่ง
อืม
อย่าเผลอเลอนะครับ ตายได้ แล้วตายทรมานด้วย
แล้วก็
แล้วก็ตายไวด้วย คนเราก่อนตายหายใจไม่ออก ร่างกายอย่างอื่นมันดีหมดอ่ะ มันจะทรมานขนาดไหน
ตอนที่เชียงใหม่ไม่รู้ตายกี่คนแล้วเนาะ
ชัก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  ดิ้นทุรนทุราย เขาก็ออกซิเจนมาให้ มันก็ชั่วคราว ต้องระวัง
แต่ถ้าเรา
เป็นห่วงไอ้บุ๊กเหมือนกัน
เราระวังเขาไม่ระวังอ่ะพ่อทำไงอ่ะ
ถ้าระวังมันไม่ต้องกลัวหรอกแม่ แมสมี อย่าไปใกล้คนที่ไม่ใส่แมส หรือถ้าเขาอยู่โล่งๆมากแม่ ไม่เป็นไร ไม่ใส่แมส แต่ป้องกันให้ดีอย่าไปใกล้
อืม
คนที่เสี่ยงในห้องแอร์ครับ เสี่ยงมาก คนเยอะๆ
ไม่น่า
คนเยอะๆ เสี่ยง คนเยอะๆ อย่าไปเด็ดขาด หลีกเลี่ยง ตลาดเนี่ยสำคัญนะครับ ตัวดีเลย แต่พื้นที่เราไปอ่ะ เขาต้องดูแลเราด้วยนะ มีแอลกอฮอล์ให้ มีเช็คอุณหภูมิให้
เมื่อเช้าเราไปตลาดมีไหมพ่อ
มี แต่ไม่ได้เช็คว่าถือหิวของหิ้วของ
โอ้แม่ก็ไม่ได้เช็ดนะเมื่อเช้า
ไม่เป็นไร การเช็คเนี่ยมันเป็นปลายเหตุนะ ต้นเหตุคือผ้าปิดปาก ปิดสนิท อย่าคุยกับคนที่เราไม่รู้จัก ไม่จำเป็น อย่าคุยกับคนที่ไม่ผ้าแมสไม่ติด ไม่รู้จักดูแลครอบครัว ไม่รู้จักส่วนรวม อันตราย ตรงไหน ถ้ามีแอลกอฮอล์ก็ต้องล้าง ต้องเช็ดว่าตัวเองไปหยิบอะไร พวกดื้อยังมี ก็เหมือนรัฐบาลนั่นแหละ แรกๆ เขาจะยามาให้ฉีด โอ้ยประเทศผมรวยแล้ว ไม่ต้องมาให้ฟรีๆ เอาไปให้ไปชาติอื่น
อืมที่ที่ปฏิเสธเข้าไปอะใช่ไหม
อ่า เขามาขายให้ถูกๆ โอ้ยไม่เอาครับ ประเทศผมไม่มี ก็ไม่มีตอนนั้น มีก็มีน้อย
อืมไม่ไม่ยังไม่ติดโควิดใช่ไหม
อย่างนั้นนะมันหลงตัวเองอ่า มันหลงตัวเอง เป็นไงที่นี่รอบสาม
รอบรอบสามแล้วใช่ไหมตอนนี้
อ่า ถือว่าประมาทนะครับ ไม่กี่วัน ขึ้นมาหกหมื่นนะครับ หกหมื่นรายติดเชื้อ
ตอนเนี้ยนะ
อืม
เชียงใหม่นะ
ทั่วประเทศนะ
อืมวันเดียวใช่ไหมพ่อ
อุ้ย ไม่ใช่หกหมื่นสิ หกแสนหรือหกหมื่น ก็จำตัวเลขไม่ได้แล้วอืม
เหรอ ไม่ใช่หกพันเหรอ
จำไม่ได้ ไม่ใช่หกพันนะแม่นะ
เหรอ
หกหมื่นหรือหกแสนเนี่ย หกหมื่น
ปล่อยให้พ่อใหญ่
มัน
บ่นไป
บ่งบอกถึงนายกผู้นำ มึงประมาทมาก แล้วมึงตอนนี้ไม่มียาประเทศไหนเขาให้มาฉีด หาได้ไหม วันนี้วันที่สี่ เดือนอะไร เมษาพฤษภาเดือนห้า
เดือน พฤษภา
เดือนห้าแล้ว
กินไปไหมเดือนห้าพฤษภาวันที่สี่พฤษภา
อืม ถามว่าล้มเหลวไหม คนไทยบอกว่าคนไทยไม่อยากย้ายประเทศแล้ว
ย้ายไปอยู่ไหนอ่ะ
อืม จะไปอยู่ไหนล่ะ
อยู่อินเดียเหรอ
อืม
อินเดียยิ่งหนักนะตอนเนี้ย
ล้มเหลวครับ รัฐทำงานล้มเหลว แต่ก่อนก่อนหน้ารอบสอง รอบแรก รอบหนึ่ง รอบสอง บอกประชาชน กูประชาชนทุกวัน กาดอย่าตก แต่แม่ง เป็นละลอกเลย แล้วตอนนี้ตกงานกันทำไง ประเทศไทยประชากรเป็นโรคซึมเศร้าหมดแล้ว ดี บางคนไม่ผูกคอตาย
ผูกไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ให้เห็นมีคนผูกคอตายอยู่
ตายแล้วไม่รู้กี่รายแล้ว ใครเป็นข้าราชการ เป็นนักการเมือง เป็นคณะรัฐมนตรี มึงแดกเงินเดือน ทุกเดือน มึงอยู่สุขสบาย ค่าน้ำค่าไฟบางหน่วยงาน แต่พวกกูอะต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ต ไอ้เหี้ย เน็ตช้าด้วย
อืม ห้าจี ใช้ไม่ได้แล้วมั้งวันนี้แม่ใช้ของแม่อะ
อืม
เข้า ห้าจี ไม่ได้เลยต้องถอยมาเข้าที่ สี่จี
นั่นแหละ ดูแลได้ไหมตอนนี้ กูแดกมาม่าเนี่ย หลายวันละ จะดูต้องซื้อมาเป็นกล่อง กิจการห้างร้านค้าไม่ต้องพูดถึงปิดหมด ไม่จะกินอะไร กินน้ำเปล่าได้ไหม
กินได้นะพ่อแต่ไม่อิ่ม
อืม
ตอนนี้จะจะขาดสารอาหารตาย
กินน้ำประทังชีวิตแล้ว
ไม่ได้ติดโควิดตายนะคะ แต่จะขาดสารอาหารตาย
ตอนนี้รอบที่สาม เพิ่งสำนึกคนไทย ตอนนี้ เพิ่งรู้ว่ามันรุนแรงสายไปแล้วครับ แต่ก่อนแมสไม่ยอมปิดกัน
กลัวมันระบาดหนักเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ ไปปิดบ้านเขาอ่ะ ไปปิดที่ตำบลหนองหาน
หานแก้ว
หานแก้วอ่ะ เจ้าหน้าที่ไปฉีดหรือยัง ไปฆ่าเชื้อหรือยัง ไม่ใช่ห้ามอย่างเดียว ทำหน้าที่หรือยัง ถ้าทำแล้วก็ไม่เป็นไร
น่าจะไปทำแล้วมั้ง
ไม่งั้นมันก็จะระบาดอีก รอบสี่เนี่ย กูยังไม่มั่นใจรัฐบาลแห่งซวยนี่ มันติดที่ไหนก็ต้องปิดที่นั่นก็ถูกแล้ว ใครไม่เชื่อตายครับ เอาดิ ตายแบบทรมานอ่ะ
ถ้ามันเป็นแล้วตายไวๆเลยไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อไม่ทรมานอ่ะ
อืม ใช่ครับ จากบริเวณเขาแล้วไปฉีดซะ หลังคาเรือนมีงบเปล่าตอนนี้ หรือว่าเอาไปโกงกินหมด
พอคลิปนี้แม่จะไม่ตัดนะ
เป็นไง คนไทย อวดว่าตัวเองรวย อวดว่าเจริญแล้ว พัฒนาแล้ว อายไหม อายประเทศเวียดนามไหม ใกล้ๆ อายเขมรหรือเปล่า อายประเทศลาวหรือเปล่า ไม่มีอะไรกินแล้วครับ ไม่ต้องพูดถึงไม่มีแล้วอะไรแดก
มาม่าเหลือมาม่าอยู่ค่ะ อร่อยอะ
ให้ท้องอิ่มอ่ะ
เพราะข้าวยังมีอยู่นะคะไม่อยากข้าว
จ้ะ เป็นข้าวกันนะ
ไม่อยากกินข้าวเลยไม่เบื่อข้าว
กินกาแฟ
เรารู้ไหมนี่อะไรเนี่ยที่แม่ผัดใส่
ถูกต้องแล้วแม่ที่ว่า ใครไม่ใส่แมส เหมือนนายกอ่ะ มึงต้องปรับ ไม่ใช่แค่เป็นหมื่น ไม่ใช่หกพัน ปรับก็จับหนักครับ ใครไม่เชื่อ ไม่ให้เข้าอาคารสถานที่ ไล่ไปเลย ไม่ไปก็จับติดคุกไปเลย กฎหมายมี แล้วอย่างนี้ มันจะควบคุมได้ยังไงไม่งั้นมารอบสี่รอบ สามรอบสี่มันละ มันควบคุมไม่ได้ แล้วพวกตัวเอง เป็นรัฐมนตรี เป็น ผู้มีอำนาจ หัดติดด้วยปากอะไปไหน ทำผิดมา ไล่มาเลย จากพวก คนรวยอะ อีกปากมั้ง
บอกมาสิวันนี้ผมอยู่เชียงใหม่
วันนี้ผมอยู่เชียงใหม่ วันนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มรู้ตัว สายไปแล้ว สายไปแล้วครับ ดีมันไม่ลามมากกว่านี้ ผมถึงบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะ ไปกักพื้นที่ซะ ไอ้คนที่ดูกักมันก็ต้องยอมรับ ไม่งั้นแพร่ไปหมด ไปพ่นไปฉีด บริเวณนั้นน่ะ ครบ สิบสี่ วันถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ปล่อยเขาออกทำมาหากิน คนเราไม่ต้องกินต้องใช้ นอนอยู่แต่บ้านตายพอดีครับ รายได้ไม่มา จะให้ใช้ไฟฟรีไหมไฟฟรี ไวไฟฟรี มีฟรีในโลกเนี้ย น้ำก็ฟรีไฟก็ฟรี มีแต่นายกประยุทธ์เนี่ย บ้านก็ฟรี บ้านหลวง ประปาฟรี ไฟฟ้าฟรี ประชาชนกินมาม่ามึงเห็นเปล่า แล้วมันหนำคนใช้ฟรีด้วยวะ อยากกินกาแฟจังเลย
ไม่ให้กินแล้วเมื่อเช้ากินไปแล้วแก้วเบลเลอร์ กินกาแฟมื้อเดียวรอบเดียวรอบเช้ารอบเดียวเมื่อคืนยังไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนเลย หกหักหกหักหกหักทำอะไรก็ไม่รู้เมียหลับไม่ได้เลย ขยมเตียงซะแบบ สะเทือนไปหมดเลย กว่าจะได้หลับได้นอน
ใช้ตะเกียบไม่เป็นเนี่ย
เอาช้อนไหมล่ะ แล้วมันก็เด่นกระดอนเนอะเดี๋ยวเอาช้อนให้
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเอามา
เป็นไรหรอครับ
อืม
กินเถอะแม่ตักข้าวทอดนี่ไง
อืมไม่ไม่เอาครับอืม
จะตักกินได้ไหมล่ะน่ะ
ได้
กินให้หมดนะ จะได้ล้างกระทะ
ไม่หมดไม่หมดครับแม่ต้องช่วยไว้
กินให้หมดเหรอ
หน่อไม้ดองเหรอแม่
ไม่ใช่มะมะละกอ ผัดมาม่าใส่มะละกอ
อืม เห็นไหมผัดมาม่าใส่มะละกอ มะละกออยู่บ้านกูเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนหน้าบ้าน
อืม
อยากไม่อยากกินตำเลยเบื่อ <laughs> เลยเอามาผัดใส่มาม่า อร่อยไหมล่ะ
อร่อยครับ
ใครไม่เคยทำทำกินเด้อผัดเส้นเผ็ดผัดมาม่าใส่มะละกอ ต้มมะละกอให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยผัดพร้อมกับมาม่า
พูดก็พูดนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ ปากบอกเข้มงวดเข้มงวด มีหน้าที่ไม่ทำตามหน้าที่ กรมควบคุมโรค รู้อยู่แล้วมึงรู้อยู่แล้วว่ามันต้องดูแลยังไง มึงก็ปล่อยปละละเลย ชอบทำมาแล้วแต่หน้า คนไทยก็ หลงตัวเอง จะตายหากันหมดคราวนี้ นักการเมือง คณะรัฐบาล ดีแต่ปาก ไหนได้หน้าก็ทำไหนไม่ได้หน้าก็ไม่ทำ
ไม่จมแล้ววะ
เหมือนละ ที่ข้านจมกับบิ๊กตู
คือเงียบแล้วสะดอกพี่ค่ะ
อีปอบ
หมดพอดี จมแล้วกับเขาหมดพอดีค่ะ
เห็นไหมเรือดำน้ำ รักษาโรคได้ไหม กูเห็นเมื่อวาน พม่ากองทัพอากาศ เครื่องบินทันสมัยขนาดไหน ยังถูกยิงตกได้ ซื้อน้ำป้าอะไร บ้านเกิดกูไปดูหน่อย ถนนยังสองเลนอยู่เลยเนี่ย เหยียบกันตายพิการทุกวัน
แล้วคุณพี่จะเอากี่เลนคะ อยากได้กี่เลนเหรอคะ
อย่างน้อยๆมันต้องสี่เลน
โอเค
รถเต็มเลยรถบรรทุกไหลถนนก็ไม่มี ไปแหกตาดูหน่อยเซกาเป็นบึงโขงหลงเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย มาสร้างพ่อมาในกรุงเทพเยอะแยะหมด
กรุงเทพเขาเป็นเมืองเจริญเขาก็ต้องสร้างที่กรุงเทพสิ บ้าน
เรียงก็เรียงลำดับกันสิ
เซการบ้านนอกอ่ะเขาจะไปทำไมล่ะ
มันนอกอะไรรถเต็มเลย
ก็ซื้อกันไม่ได้น้อยเดี๋ยวเขาก็บอกว่าอย่าซื้อเยอะ
อืม
รถมันเยอะก็อย่าซื้อเยอะเห็นไหมต้นยางไม่ราคาไม่ดีเขาก็ให้ฟันต้นยางทิ้งกันไม่เห็นเหรอ
ขี้เกียจพูดบิ๊กตู่
ไปไหน
ศูนย์
สวัสดีค่ะลาไปก่อนนะคะพ่อใหญ่ศูนย์แล้ววะสั้น